ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับสวัสดีครับผมกับ
สวัสดีครับ
ครับ
ดัชนีตลาดทรัพย์เนี่ยทาง ASL มอง ดัชนีที่ระดับ 1362 ตรงนี้เนี่ยมีแนวต้านอยู่ที่ก็ยังคงเป็นระดับ 1370 อยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้เลยนะฮะดัชนีนั้นยังเล่นอยู่ที่ 1362 13 เนี่ยดูตลอดทั้งอาทิตย์ ยังแคบๆอยู่ตรงนั้นนะฮะยังไม่สามารถขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
ครับ
มีข้อดีอยู่เพียงแค่ว่าตัว slow sto กับตัว MACD ข้างล่างเนี่ยมัน มีลักษณะที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับอันนั้นเป็นข้อดีนะฮะมันก็เหมือนกับ มันน่าจะไปนะแต่ไม่ไป
ครับ
นะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่า มีจริงๆแล้วตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยกราบเรียนว่าตลาดในต่างประเทศทั้งหมดดีหมดเลยนะฮะ ไม่ว่ายุโรปในอเมริกาในยุโรปใต้ในพวกโปรตุเกสในพวก อะไรนะสเปน
ครับ
นะสวีเดนดีหมดนะฮะในเอเชียเองก็ดีเกือบทั้งนั้นนะฮะเกือบทุกตลาดนะฮะ
อืม อืม
เพียงแค่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ ยังไม่มั่นใจมีการปรับ ทีมงานเข้ามาทำงานด้วยมั้งนะฮะก็เลยทำให้เป็นตลาดวันนี้ ยังอ่อนๆตัวแต่อย่างน้อยเนี่ย หุ้นที่มีลักษณะปรับในทิศทางที่ ในการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Advance ในตัวของ AOT นะฮะก็ทำหน้าที่ได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
นะครับใน AOT เนี่ย หน้าที่ของ AOT ยืนอยู่ที่64บาทก็สามารถยืนได้64บาท50สตางค์
อืม
ตัวหุ้นฮะ ทาง ASL เอาตัวหุ้น SNNP มานะครับลงไปข้างล่างเลย SNNP เนี่ยอยู่ข้างล่างนานละนะครับระดับราคาหุ้นยืนอยู่ที่ประมาณ16บาท50สตางค์ นะครับแนวต้านตัวบนเนี่ยอยู่ที่ระดับ17บาท30นะครับ16บาท80เป็นราคาปัจจุบัน ถามว่าอย่างนั้นเนี่ยจะไปที่17บาท30ได้ไหมก็มีแนวโน้มไปได้นะครับ SNNP นะครับเป็นลักษณะเก็งกำไรอีกตัวหนึ่งคือ STGC กลับเรียนอย่างนี้ครับเพื่อนนักลงทุนครับ ในถ้าพูดถึง STGC เนี่ย นะครับก็ ต้องกลับเรียนว่าขณะนี้เนี่ยตัว ราคาผลิตภัณฑ์ยาง
ครับ
นะครับ ที่ ไซคอมที่สิงคโปร์ ขณะนี้เล่นอยู่ที่ระดับ160ถึง162เหรียญ
อืม
นะครับก็เป็นลักษณะทรงๆตัวนะครับไม่ได้ขึ้นมากกว่านั้นแล้วก็ไม่ได้ลงมากกว่านั้นนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยราคายางที่ OSE ที่ญี่ปุ่น นะครับก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ318เหรียญ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอตัว STGC เนี่ยถ้าจะเล่นขึ้นไปเล่น rebound ขึ้นไปเนี่ยนะครับแนวต้านที่ระดับ ประมาณ9บาทถึง9บาท50เป็นแนวต้านอยู่ครับก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเวลากระชากไป
อืมอืม
มันมีหุ้นบางตัว ที่วันนี้มาด้วย volume
อืม
ขึ้นต้นด้วยตัว
ครับ
A
อ่า
แล้วก็เอาระดับ week จับไป
ครับ
ถ้าท่านเอากราฟขึ้นนะฮะแล้วก็เอาไปเลยขึ้นไปเลยอาเซียนเนี่ยละเอาอาเซียนขอขึ้น
อ่า
week หน่อย
ขึ้นกราฟิก
อย่าเอา day นะฮะเอาขึ้น week หน่อยฮะ ท่านจะเห็นอาการของระดับราคาหุ้นที่เป็นลักษณะอ่อนตัวลงมา
อ๋อ
นะครับ พออ่อนตัวลงมาแล้วมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีสามารถที่จะดีดกลับในตัวอาเซียนได้นะครับเป็นลักษณะของการเก็งกำไร หุ้นตัวนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเป็นลักษณะของการเก็งกำไรแล้วก็การเก็งกำไรค่อนข้างที่จะสูง นะครับเป็นลักษณะของการเก็งกำไรค่อนข้างสูงนะเอาวีคนะเนี่ยฮะ จำไว้อย่างเดียวแค่นั้นเอง
อืม
ท่านที่ดูอันเนี้ยท่านดู day ดูดีดีแต่ท่าน
ใช่ใช่
อืม
จำไว้อย่างหนึ่งนะฮะหุ้นตัวเนี้ย มาจากระดับ22บาท
ครับ
มาเหลือ6บาท
อืม
เวลาไหลลงเนี่ย ไม่มีเพื่อนเลยนะฮะ วอลุ่มมาเมื่อไหร่มีข่าวเมื่อไหร่กระชากขึ้น
อืม
แต่พอกระชากขึ้นเสร็จอีกสักไม่เกิน1อาทิตย์หายหมด
ครับ
ครับ
อืม
มาไวไปไวนะฮะ
ครับ
อืมอืม
อืม
ผมฝากไว้แล้วกันนะครับอาจจะเห็นวันนี้สนุกนะฮะแต่ถ้าดูพฤติกรรมของหุ้น
อืมอืม
พฤติกรรมของหุ้นนะถ้าดูผลการงาน ก็จะเป็นตัวตอบแทนได้อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วดูระดับราคาฮะถ้าดูย้อนหลังไปเนี่ย ท่านจะเห็นระดับราคาหุ้นตัวนี้เนี่ย นะฮะระมัดระวังแล้วกัน
โอ้ย
แก๊งสามชาติที่เล่นเร็วอยู่แล้วออกทันอยู่แล้วนะฮะแต่เพื่อนนักทุนที่เล่นอยู่ทางบ้านต้องออกให้ทันนะครับเวลามาหักหัวลงแล้วพอวอลุ่มหายเนี่ย
เออ
หายยาว นะหายยาวแล้วหายชนิดที่บังคับขายแล้วซื้อกลับ
อืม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  ครับ
แล้วทำใหม่ นะระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับในแง่ผลการงานก็ทรงๆตัวครับนะครับทรงๆตัวก็ฝากไว้แล้วกันนะครับส่วนตัวตลาดภาพใหญ่ของตลาดเนี่ยผมยังเชื่อว่าตลาดในยุโรปในอเมริกาเช้านี้เองเนี่ยณขณะนี้ที่เราออกอากาศเนี่ยนะครับตลาดในอเมริกาเองตลาดในยุโรปเองนะครับยังปรับในทิศทางที่ค่อนข้างดีส่วนในยุโรปขณะนี้ที่ติดลบอยู่ในตัวของ เอเธนติดลบอยู่ในตัวของโปรตุเกสติดลบมันเล็กน้อยนั่นเองฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตัวบวกที่อยู่ใน DAX เองยังบวกน้อยอยู่19จุด นะครับก็ผมคิดว่าตลาดแกว่งฮะตลาดแกว่งนะครับก็หาหุ้น ไปเอาใหม่ฮะคราวนี้เอาใหม่ นะครับเอาใหม่ผมขออนุญาตขอหุ้นสัก5ตัวนะฮะ
อืม ครับ
ขอดูหุ้นสัก5ตัวนะครับตัวแรกฮะ Advance ขอดูหุ้น
อ่าแอดวาน
Advance สักนิดนะกราฟ Advance เนี่ยดูลักษณะโดดเด่นของ Advance เนี่ยคือ Advance เนี่ยมายืนที่ระดับราคา160 197 บาทแล้วเนี่ยระดับราคา195ถึง197เนี่ยนิ่ง
ครับ
คราวนี้รูมกว้างเนี่ยมันมีรูมกว้างระหว่าง200ถึง220 200 ถึง 210 ถึง 220 เนี่ยผมว่า Advance น่าสนใจล่ะนะเพราะว่าราคาตรงนี้ต่ำนะฮะราคาตรงนี้ต่ำ
อืม อืม
CPF ครับ เป็นการก่ออาการขึ้นจากตัวระดับ C นะฮะตัว
เออเห็นราคาปรับขึ้นไปอยู่
อืม
CPF นะฮะเนี่ยฮะ
อืม
CPF
เออเออ
แล้วดู
เออ
ครับ
volume ของ CPF กับ volume ของอาเซียนเมื่อกี้นี้มันต่างกันนะฮะ
ต่างครับ
อืม
อาเซียนมาวันเดียวแต่
อ่ะ
CPF กว่าจะเอาขึ้นเนี่ย volume มาหลายวัน
ครับ
volume มันสะสมมาฮะนะเพราะฉะนั้น CPF น่าจะให้ปัจจัยพื้นฐานอะไรที่ได้มากกว่าคงเล่นผลการงานแล้วฮะเนี่ย นะคงเล่นผลการงานคงกลับดักกลับเข้ามาที่ผลการงานแล้วใน CPF มิ้นฮะมิ้นเนี่ยระดับราคามิ้นที่ระดับราคาเนี่ยเต็มไปแล้วฮะผมฝากเพื่อนนักลงทุนว่าราคาเนี่ยไม่ต้องถือแล้วขายเถอะ ไปหาตัวเอราวัณไปหาตัวเซนเทลซะดีกว่า แล้วถ้าอยากจะซื้อมิ้นอีกทีหนึ่งไปซื้อระดับเดือนตุลาพฤศจิกาจะดีขึ้นเพราะตอนนี้ถือไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วฮะราคาเต็มแล้ว ตัวสุดท้ายฮะ WSA ฮะ
ครับ
วันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมานะฮะ
โอ
เฮี้ยนจัด้ ขึ้นมาได้ฮะ นะขึ้น
ผ่าน 5 บาท
วามา
มาได้
ด้วย
วามาไง
5 บาทแล้วนะครับก็เป้าหมายนะฮะ
ครับ
ทาง ASL ให้เป้าหมายไว้ที่ระดับราคา5.50 บาทฮะ
ครับ
นะลองดูครับหุ้นเหล่านี้ถามว่ายังเอากลับได้ไหมยังเอากลับได้วันนี้วันจันทร์ฮะ
อืม
นะวันนี้วันจันทร์ก็ยังพอที่จะสนุกสนานนี่ฮะมันมีหุ้นหลายตัวมากนะที่เขียวอยู่ไม่ว่าจะเป็นโกโบไม่ว่าจะเป็นเบม นะไม่ว่าจะเป็นตัว KTC
ครับ
นะครับนั่งเปิดกราฟดูแล CPN นะครับEA ที่ระดับ5.30 บาทลงไปเนี่ยขณะนี้ rebound ขึ้นมา31 บาทแล้วเนี่ยผมว่า EA คงจะต้องทำงานเหนื่อยมากขึ้นไปหน่อยแต่ EA จะกว้างมากฮะระหว่าง31 บาทถึง35 บาท ลองดูครับนะครับต้นทุนทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นตลาดไม่ได้เกเรมากนักแต่ปริมาณการซื้อขายผมว่าไม่ได้เยอะมากเท่านั้นเองนะฮะไปได้ฮะยังไปได้เก็บหุ้นเลยแล้วกันครับผมครับ
ครับ ครับผมครับ พี่สุเชษฐ์มองว่าภาวะตลาดสัปดาห์นี้ยังแกว่งแกว่งไซด์เวย์ไปแบบนี้อยู่ไหมฮะ
ใช่ เนื่องจากมีวันหยุดกลางนะ
อืม
มีวันหยุด
อืม
อืม
กลางพอมีวันหยุดกลางเนี่ยเดี๋ยวตลาดก็อย่างเงี้ยแต่ก็เสร็จเรียบร้อยแต่เป็นอย่างนี้ผมให้ข้อน่าสังเกตนะอย่างหนึ่ง ถ้าทั้งสามท่านเนี่ย ผมเอาอันนี้เป็น case study เลยกัน
ครับ ครับ
บำรุงราษฎร์ผมเอาบำรุงราษฎร์ลองดูบำรุงราษฎร์นะครับ
อืม
ครับ
เราเล่นบำรุงราษฎร์กันมาเมื่อเดือนที่แล้วทั้งเดือนเลยเนี่ยนะเราเล่นบำรุงราษฎร์ที่ระดับราคา225 บาท
อ่า
แล้วเราก็บอกว่าอยู่ราคาเนี้ยมีคนบอกว่าไม่ไปกว่านี้ละแพงนะ230เนี่ยไม่เกินละอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
เราก็เล่นกันอย่างนั้นผมขอเล่น2 225 230ก็เอาวะเล่น แต่พอปัจจัยพื้นฐานมันมาจริงๆแล้วเนี่ย วันดีคืนดี มันวิ่ง260ได้เลยนะ วิ่ง260ได้เลยนะ ถึงวันที่260เนี่ยไม่รู้ว่าใครยิงขึ้นไปกันแล้วแต่เนี่ยแต่เราก็บอกให้ลูกทีมเราเนี่ยนะบอกให้ญาติเราเนี่ยขายเถอะ นะ
ครับ
อืมครับ
ฮะก็มันมีฮะหุ้นปัจจัยพื้นฐานมันยังสามารถไปได้อยู่เพียงแต่ว่าจะไปเมื่อไหร่หาหุ้นปัจจัยพื้นฐานไว้ก็จะปลอดภัยหน่อยครับ
อืมอืมอืม
นะ BDMS ก็ไม่ได้เกเร นะ BDMS ที่ระดับราคา
ครับ
27.50 บาทเนี่ย
อ่า
29 บาท29 บาทกว่าก็ขายซะ
ครับ
มันมีหุ้นวันนี้มีหุ้นตัวแล้วพูดถึงตัวนี้ก็คือบางกอกเชน BCS
BCH นี่
นะ BCS เนี่ยลงไปที่ระดับราคาเท่าไหร่อ่ะ
โอ
21 บาทนะ21
้
บาท
ครับ
เราเคยสู้กันซื้อ21 บาท30 21 บาท40วันนี้ตกลงมาเหลือ21 บาทผมว่าอ่ะ สะสมฮะ21 บาทถึง20 บาท50 ตังค์สะสมไว้แล้วพอ
อืม
ถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวสามารถจะกลับขึ้นไปที่23 บาทได้ลองดูครับลอง
โอ
อืม
ดูโรงพยาบาลยังไปได้อยู่นะ
้
ได้ครับ
ครับโอเค
ครับ
ได้
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ